หนึ่งร้อยนิทานจินตนาการไม่รู้จบ เรื่องที่แปด สายน้ำกับก้อนหิน สายน้ำที่กำลังไหลผ่านลำธารเล็กๆได้ส่งเสียงทักทายก้อนหินซึ่งตั้งขวางทางอยู่กลางลำธารด้วยความร่าเริงว่า สวัสดีจ้าก้อนหิน สวัสดีจ้าก้อนหินตอบกลับ ฉันกำลังจะออกเดินทางแล้วรู้ไหม ลำธารเล่าด้วยน้ำเสียงกระตือรือร้น เธอจะออกเดินทางไปไหนเหรอ ก้อนหินถาม ฉันก็ยังไม่รู้ ฉันรู้แต่ว่าฉันจะออกเดินทางสู่โลกกว้าง สายน้ำตอบ ถ้าไม่รู้แล้วเธอจะเดินทางทำไม มันเป็นการเสี่ยงอันตรายเปล่าๆ เธอไม่กลัวว่าเธอจะถูกทำร้ายหรอกเหรอ ก้อนหินเตือน กลัวสิ แต่ฉันก็อยากออกไปผจญภัย เรียนรู้การใช้ชีวิต เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ฉันคิดว่ามันเป็นความเสี่ยงที่น่าลอง สายน้ำบอกด้วยน้ำเสียงสดใส น่าลองยังไง น่ากลัวตะหาก คิดดูสิว่าเธอจะต้องไปเจอกับอะไรข้างหน้าก็ไม่รู้ อาจจะเจอใครที่มาทำร้ายเธอก็ได้ เธออาจจะไม่มีโอกาสรอดกลับมา ไม่มีความสุข ทำไมเธอไม่อยู่กับที่เหมือนฉันล่ะ การอยู่กับที่นะ ปลอดภัยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเจอกับอะไรที่เราไม่คุ้นเคย ไม่ต้องเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องไปเจอเรื่องร้ายๆด้วยนะ ก้อนหินพูด ฉันรู้ แต่ฉันก็ไม่อยากจะพลาดอะไรดีๆในชีวิตไป บอกตามตรงนะ ฉันเองก็กลัวที่จะเดินไปข้างหน้า แล้วเกิดความผิดพลาด กลัวว่าจะล้มเหลว กลัวจะต้องเจออะไรที่ทำให้เสียใจ แต่ฉันจะไม่ยอมให้ความกลัวนั้นมาเป็นอุปสรรคทำให้ฉันไม่ไม่เดินทางไปข้างหน้าหรอก สายน้ำอธิบาย ตามใจเธอเถอะ แต่ฉันคงไม่ทำอย่างนั้นอย่างเธอแน่ ฉันต้องการความมั่นคงปลอดภัย และการอยู่แบบนี้มันก็มั่นคงปลอดภัยดีแล้ว ไม่จำเป็นที่ฉันจะต้องแสวงหาหรือเดินทางไปไหนอีก ก็ในเมื่อฉันพอใจในสิ่งที่ฉันมีและฉันเป็นแล้ว ก้อนหินบอก ฉันต้องไปแล้วนะ ลาก่อน สายน้ำกล่าวคำลาก้อนหิน ขณะที่ก้อนหินยังอยู่นิ่งกับที่ และมองดูสายน้ำที่ไหลไปข้างหน้าด้วยความเป็นห่วง หวังว่าเธอจะปลอดภัยนะ ฉันกลัวเหลือเกินว่าเธอจะเจอกับสิ่งที่เลวร้าย ก้อนหินอวยพรทั้งที่ใจยังกังวล ข้างฝ่ายสายน้ำนั้นก็เดินทางไปอย่างไม่ยอมหยุดยั้ง ระหว่างทางสายน้ำได้พบกับอุปสรรคมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางผ่านทะเลทรายที่แห้งแล้งจนเกือบจะเหือดแห้ง ผ่านถ้ำที่มืดมิดน่ากลัว สายน้ำได้พบเจอเรื่องราวและสิ่งต่างๆมากมาย จนกระทั่งวันหนึ่ง สายน้ำก็ได้มาพบกับพวกพ้องที่ไหลมาจากทุกทิศทุกทาง และต่างก็เล่าประสบการณ์ที่ตนเองได้เจอมาอย่างสนุกสนาน ฝ่ายก้อนหินนั้น เพราะความกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆ ทำให้มันยังคงอยู่กับที่ และมีความมั่นคงสมดังที่มันต้องการ โดยไม่มีโอกาสได้พบเห็นอะไรใหม่ๆเลย นอกจากสิ่งที่มันพบเห็นอยู่ทุกวัน จินตนาการสอนให้คิด คนที่กล้าก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น จึงจะพบกับประสบการณ์ที่มีคุณค่า ส่วนคนที่ขลาดกลัวและหวาดกลัวก็จะหยุดนิ่ง แม้เขาจะปลอดภัย ทว่าเขาจะไม่มีวันได้พบกับสิ่งที่มีคุณค่าได้เลย